สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน 79 ตอน 4 เวลาผ่านไปวินาทีต่อวินาที คนแรกที่ทำเครื่องมือวิญญาณสำเร็จคือหมายเลข 96 ซึ่งใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมง หลังจากเหลือบมองวิศวกรวิญญาณที่เหลือ เขาก็ส่งมอบผลิตภัณฑ์สุดท้ายของเขา คู่แข่งคนที่สองที่จบคือคู่ต่อสู้ของเขา เมื่อ 96 อ้างว่าเขาทำเครื่องมือวิญญาณเสร็จแล้ว คู่ต่อสู้ของเขามองไปที่เครื่องมือวิญญาณที่เสร็จแล้ว และยอมรับความพ่ายแพ้ ช่องว่างนั้นชัดเจนเกินไปและไม่จำเป็นต้องแข่งขันอีกต่อไป 96 ได้สร้างเครื่องมือวิญญาณระดับ 5 ในเวลาเพียง 2 ชั่วโมง วิศวกรวิญญาณส่วนใหญ่จะสร้างเครื่องมือวิญญาณเสร็จหลังจากผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง นี่เป็นการแข่งขันและผู้แข่งขันไม่จำเป็นต้องสร้างเครื่องมือวิญญาณที่ดีที่สุดเนื่องจากมีเวลาจำกัด วิธีที่ดีที่สุดคือการสร้างเครื่องมือวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด เกาต้าหลูเสร็จงานก่อนหน้าฮั่วอวีเฮ่า15 นาที แต่เขาก็ไม่ได้รีบส่งงานของเขา เขายืนอยู่บนโต๊ะและมองดูฮั่วอวีเฮ่า เขารู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเมื่อได้เห็น แม้ว่าเขาจะไม่สามารถบอกได้ว่าฮั่วอวีเฮ่าใช้งานเครื่องมือวิญญาณอย่างไร แต่เขาก็ยังสังเกตเห็นรายละเอียดบางอย่าง แม้ว่าวิธีการของเกาต้าหลูจะแตกต่างจากวิศวกรยานทั่วไปส่วนใหญ่ แต่ความแตกต่างส่วนใหญ่อยู่ที่เทคนิคของเขา อย่างไรก็ตาม เขาไม่เคยแม้แต่ได้ยินเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณของฮั่วอวีเฮ่ามาก่อน จุดประสงค์ของวงแหวนและเชือกโลหะคืออะไรกันแน่ ทำไมลูกบอลโลหะถึงมีรู3รูที่แยกตามสัดส่วนกัน เขากำลังทำอะไรอยู่ นั่นมันวงเวท เกาต้าหลูรู้สึกงุนงง ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน สำหรับเขาแล้วฮั่วอวีเฮ่าเป็นปริศนา และตอนนี้เขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่าอุปกรณ์วิญญาณของฮั่วอวีเฮ่าคืออะไรกันแน่ ฮั่วอวีเฮ่าใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งในการสร้างอุปกรณ์วิญญาณของเขาจนเสร็จสมบูรณ์ หลังจากที่เขาประกอบทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาก็ลงเอยด้วยปืนใหญ่วิญญาณที่มีความยาวประมาณ 42 เซนติเมตรที่อยู่ตรงหน้าเขา เส้นผ่านศูนย์กลางของลำกล้องปืนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตร ปืนใหญ่วิญญาณเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ นอกจากนี้วัตถุดิบที่ใช้สร้างอาวุธวิญญาณชิ้นนี้ยังมีค่าเพียงเหล็กเพลิงสุริยันแม้ว่าคุณภาพปืนใหญ่วิญญาณจะดีมากก็ตาม วัตถุดิบที่เหลือส่วนใหญ่เป็นโลหะหนาแน่นสูง เขาใช้โลหะหายากเพียงเล็กน้อย นี่เจ้าทำเสร็จแล้วหรือ เกาต้าหลูถาม ใช่แล้ว พี่เกา พี่คงจะทำเสร็จไปนานแล้วสินะฮั่วอวีเฮ่ายิ้มและพยักหน้าให้เกาต้าหลู โอเคงั้น เรามาส่งงานของเรากันดีกว่า เกาต้าหลูรู้สึกสงสัยขณะเดินไปหาฮั่วอวีเฮ่าและเริ่มผลักฮั่วอวีเฮ่าไปที่รถเข็น ฮั่วอวีเฮ่าไม่ได้หยุดเขาและปล่อยให้เขาทำเช่นนั้น โดยวางเครื่องมือวิญญาณไว้ที่ต้นขาของเขา เครื่องมือวิญญาณที่สมบูรณ์จะต้องส่งมอบให้ผู้ตัดสินทั้งสามเพื่อให้พวกเขาสามารถตัดสินใจ เกาต้าหลูยังสร้างปืนใหญ่วิญญาณขึ้นมาด้วย ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาต้องท้าทายกันและกันในวันนี้ การแข่งขันเครื่องมือวิญญาณประเภทรุกจะมีประโยชน์มาก การใช้เครื่องมือวิญญาณประเภทป้องกันจะเป็นหลุมพลังวิญญาณอย่างแน่นอน ปืนใหญ่ระเบิดระดับ 4 เป็นเครื่องมือวิญญาณที่ดีทีเดียว ผู้ตัดสินทั้งสามให้การประเมินหลังจากเห็นปืนใหญ่วิญญาณของเกาต้าหลู หลังจากนั้นพวกเขาก็ตรวจสอบเครื่องมือวิญญาณที่ฮั่ววีเฮ่ามอบให้ ผู้คุมสอบคนหนึ่งกระแอมด้วยความอับอาย เจ้าหนุ่ม อะไรคือการใช้ปืนใหญ่วิญญาณนี้ โครงสร้างมันพิเศษเล็กน้อยฮั่วอวีเฮ่าตอบว่านี่เป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ4เหมือนกันมันถือเป็นปืนใหญ่วิญญาณพลังสูงข้าใช้เทคนิคพิเศษในการสร้างมันขึ้นมา หลังจากกระซิบกันหัวหน้าผู้ตัดสินมองอีกสองคนและพูดว่าทั้งสองคนสร้างปืนใหญ่วิญญาณประเภทโจมตีระดับ4มันยากมากที่จะตัดสินว่าอันไหนดีกว่าข้าขอแนะนำให้ทั้งสองคนท้าทายกันเพื่อตัดสินผู้ชนะ ท้ายที่สุดมันสำคัญมากที่วิศวกรจะสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณในการต่อสู้ได้ เกาต้าหลูตอบรับทันทีแม้ว่าโลหะหายากจะดึงดูดใจเขามากแต่วิศวกรวิญญาณอย่างฮั่ววีเฮ่าก็ดึงดูดใจมากเช่นกัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาเต็มใจที่จะทดสอบความแข็งแกร่งของปืนใหญ่วิญญาณของฮั่ววีเฮ่า หัวหน้าผู้ตัดสินกล่าวว่าให้ข้าบอกกฎก่อนนะเมื่อเจ้าสองคนต่อสู้กันเจ้าสามารถใช้ได้เฉพาะเครื่องมือวิญญาณที่เจ้าเพิ่งสร้างขึ้น เจ้าสามารถใช้พลังวิญญาณของเจ้าเองได้แต่เจ้าไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณหรือเครื่องมือวิญญาณอื่นๆได้ เมื่อเจ้าใช้เครื่องมือวิญญาณอื่นเจ็ดเพื่อปกป้องตัวเองนั่นหมายความว่าเจ้าแพ้แน่นอนเจ้ามีเพียงชีวิตเดียวแม้ว่าชัยชนะจะสำคัญแต่การปกป้องชีวิตของตัวเองก็สำคัญมากเช่นกัน ข้าพอจะเข้าใจแล้วล่ะ หัวหน้าผู้ตัดสินมองไปที่ฮั่ววีเฮ่าและดูเหมือนจะแนะนำอะไรบางอย่างด้วยสายตาของเขา ขอบคุณหยวนเอ้อทอดถอนใจ ฮั่ววีเฮ่ามองเขาอย่างใจเย็นและพูดว่าข้าก็เข้าใจเหมือนกัน โอเคส่งพวกเขาไปที่เขตดวลทันใดนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินมาและพาพวกเขาทั้งสองไปยังด้านของเขตดวล พี่เฉินชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนรถเข็นใช้วิธีพิเศษในการสร้างเครื่องมือวิญญาณของเขาเจ้าเห็นไหมผู้ตัดสินทางด้านซ้ายถามเบาๆผู้ตัดสินตอบมันไม่ธรรมดาจริงๆถ้าข้าเดาไม่ผิดเขาต้องผสมผสานองค์ประกอบเครื่องจักรบางอย่างเข้าไปด้วยเพื่อเสริมค่ายกลเขาค่ายกลเขาถูกสร้างโดยใช้เหล็กเพลิงสุริยัน นั่นเป็นวิธีที่เจ้าจะใช้สร้างค่ายกลปืนใหญ่พลังสูงแต่ทว่ามันก็แตกต่างกันเล็กน้อยไม่มีค่ายกลยิงหินหรือค่ายกลรวบรวมพลังงานไม่งั้นเครื่องมือวิญญาณเขาอาจถึงระดับของเครื่องมือวิญญาณระดับ 5ผู้ตัดสินทางด้านขวากล่าวให้มาดวลกันก่อนเกาต้าหลูก็ไม่ธรรมดาเช่นกันมีดแกะสลักของเขาเป็นของชั้นยอดมันยากมากที่จะบอกว่าใครจะชนะหรือแพ้ หัวหน้าผู้ตัดสินยิ้มและกล่าวว่าดูเหมือนว่าฝ่ายของเราจะไม่มีคนเก่งๆเลย เราควรถามผู้นำระดับสูงว่าเราจะสามารถดึงคนมาได้หลังจากการแข่งขันสิ้นสุดลงหรือไม่สองคนนี้ที่เราเพิ่งเห็นมานั้นเก่งมาก สืบหาภูมิหลังของพวกเขาให้เจอ หลังจากที่ฮั่วอวีเฮ่าและเกาต้าหลูได้มาถึงเขตแดนการดวลที่ยาวและแคบผู้ชมด้านนอกก็เริ่มตื่นเต้นมาก ในขณะที่วิศวกรวิญญาณหลายคนได้ส่งมอบงานของพวกเขาผู้ตัดสินก็ได้ตัดสินผลลัพธ์ทั้งหมดแล้ว การดวลระหว่างฮั่วอวีเฮ่ากับเกาต้าโหลจะเป็นการดวลแรกของวันนี้ ในขณะที่ดูวิศวกรวิญญาณสร้างเครื่องมือวิญญาณนั้นเป็นงานเลี้ยงสำหรับนักพนันเหล่านี้ ดวงตาพวกของมันเทียบไม่ได้กับการดวลมันเป็นเหตุผลเดียวกับว่าทำไมการแข่งขันปรมาจารย์ยานเยาวชนระดับสูงของทวีปจึงได้รับความนิยมมาก คนหนึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นส่วนอีกคนก็ถือมีดแกะสลักชั้นยอด มันจะเป็นการดวลที่น่าตื่นเต้น ทันใดนั้นห้องโถงที่เงียบสงัดก็เริ่มมีเสียงดังขึ้นแขก VIP บางคนที่เดิมพันกับเกาต้าโหลและฮัววีเฮาเริ่มส่งเสียงสาปแช่งและให้กำลังใจ ฮั่วอวีเฮ่ายิ้มให้เกาต้าหลูและพูดว่าพี่ชายเกาข้าชื่อถังหวูไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรข้าก็ดีใจที่ได้พบเจ้าเป็นชื่อปลอมที่เขาใช้ในการแข่งขัน เกาต้าหลูตื่นเต้นมาก ถังหวูพี่ชายข้าอยากรู้เกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณของเจ้ามากเมื่อเรื่องนี้จบลงให้ข้าเลี้ยงเครื่องดื่มและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนเจ้าคิดว่าไง เยี่ยมมากฮั่วอวีเฮ่ายิ้มกว้างหัวหน้าผู้ตัดสินยังอยู่ในเขตการต่อสู้ในตอนนี้อยู่เหนือมันในแนวทแยงมุมบนแท่นแยกต่างหาก นี่เป็นการแข่งขันใต้ดินดังนั้นจึงมีกฎน้อยมากไม่มีข้อจำกัดในการทำร้ายคู่ต่อสู้ ผู้ตัดสินมาที่นี่เพื่อตัดสินผู้ชนะเท่านั้นพวกเขาจะไม่สนใจเรื่องการบาดเจ็บล้มตาย ทั้งสองคนพร้อมหรือยังหัวหน้าผู้ตัดสินถาม เกาต้าหลัวตอบเสียงดังส่วนฮั่วอวีเฮ่าก็พยักหน้าการดวลเริ่มต้นขึ้นแล้วผู้ชนะจะได้ผ่านด่านต่อไป ผู้ตัดสินตะโกนขึ้น เกาต้าหลัวและฮั่วอวีเฮ่ายกมือขึ้นพร้อมกัน ปืนใหญ่วิญญาณของเกาต้าหลูนั้นมีสีเงินสลัวสร้างขึ้นโดยใช้เหล็กดาราเงินแสงที่อ่อนโยนส่องประกายออกมา อะไรคือวิธีที่ดีที่สุดในการบอกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณใช้ทักษะวิญญาณหรือไม่ก็คือการดูว่าพวกเขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมาหรือไม่ พลังวิญญาณของพวกเขานั้นไม่ได้ถูกจำกัดโดยวิญญาณยุทธแต่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องปลดปล่อยวิญญาณยุทธแน่นอนว่าเกาต้าหลูยังไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาออกมาด้วยซ้ำปืนใหญ่วิญญาณของฮั่วอวีเฮ่ายังเปล่งประกายด้วยแสงสีแดงสลัวผสมกับออร่าที่แผดเผาเสียงในห้องโถงเริ่มเงียบลง และห้องโถงก็เงียบลงทุกคนกำลังเฝ้าดูพวกเขา ในการดวลเช่นนี้มีแนวโน้มว่าชัยชนะจะถูกตัดสินด้วยการโจมตีหนึ่งหรือสองครั้งปืนใหญ่วิญญาณของเกาต้าหลูใช้เวลาเพียงไม่นานในการชาร์จ ลูกบอลแสงสีขาวสว่างที่มีแสงสีเงินเล็กน้อยถูกยิงไปที่ฮั่วอวีเฮ่ามันเป็นปืนใหญ่ที่สามารถระเบิดได้ผู้ตัดสินเคยพูดถึงมาก่อนหน้านี้ข้าขอโทษข้าขอโทษหัวหน้าห้องประชุมกล่าวด้วยความประหลาดใจ ในความคิดเห็นของทุกคนฮั่วอวีเฮ่าควรปล่อยการโจมตีด้วยอาวุธวิญญาณของเขาเองและปล่อยให้ปืนใหญ่ทั้งสองกระหน่ำยิงใส่กันก่อนที่พวกมันจะต่อสู้กัน ฮั่วอวีเฮ่ายิงปืนใหญ่วิญญาณออกไปแต่สิ่งที่เขาทำนั้นเหนือความคาดหมายของทุกคนเมื่อลูกบอลแสงสีแดงเข้มถูกยิงออกไปมันติดอยู่ใกล้กับพื้นและพุ่งไปด้านหน้ามันพุ่งผ่านกระสุนของเกาต้าหลูและพุ่งตรงมาหาเขา รุนแรงทั้งสองฝ่ายจะต้องได้รับบาดเจ็บแน่ๆมันเป็นการต่อสู้ระหว่างกลยุทธ์การต่อสู้ของพวกเขา เกาต้าหลูลงมือก่อนดังนั้นกระสุนปืนใหญ่ของเขาก็จะพุ่งไปถึงตัวของฮั่วอวีเฮ่าก่อนฮั่วอวีเฮ่าจะต่อต้านมันโดยตรงหรือไม่ ทุกคนตกใจในทันทีหลังจากนั้นรถเข็นฮั่วอวีเฮ่าดูเหมือนจะมีชีวิตและเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันสามารถหลบการพุ่งชนที่เข้ามาได้แม้จะอยู่ในพื้นที่แคบปืนใหญ่สั่นสะเทือนได้ล็อกเป้าไปที่ตำแหน่งของเขาดังนั้นแรงดึงจึงตามมาตามเขาไปอย่างเป็นธรรมชาติคนที่มีสายตาที่เฉียบคมสามารถบอกได้ว่าฮั่วอวีเฮ่าใช้มือขวาของเขามือขวาของเขาดูเหมือนจะมีพลังเวทมนต์อยู่เขาผลักหรือดึงกรอบป้องกันไปยังด้านใดด้านหนึ่งของตัวเขาซึ่งทำให้รถเข็นของเขาเคลื่อนที่ได้และหลบแรงดึงได้อย่างแม่นยำมีข้อจำกัดว่าการพุ่งสามารถเดินทางได้ไกลแค่ไหนแม้ว่ามันจะสามารถล็อกตำแหน่งของฮั่วอวีเฮ่าได้แต่แรงขับเคลื่อนของมันจะหมดลงหลังจากผ่านไประยะหนึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นมันจึงทำได้เพียงแค่ระเบิดอย่างไร้ประโยชน์ ก่อนที่มันจะระเบิดฮั่วอวีเฮ่าก็ทำท่าคว้าจับหลังจากนั้นเขาก็เหวี่ยงมือขวาออกไปและรถเข็นของเขาก็ขยับถอยหลังทำให้เขาสามารถหลบกระสุนปืนใหญ่ได้เขาได้ยินเพียงเสียงดังสนั่นในขณะที่กระสุนปืนใหญ่ระเบิดออกไปจากตัวเขา3 เมตรคลื่นกระแทกอันมหาศาลผลักเขาไปหาเกาต้าหลู ฮั่วอวีเฮ่าหลบการระเบิดได้อย่างสมบูรณ์คลื่นกระแทกส่งผลกระทบต่อเขาเพียงเล็กน้อย เขาสามารถหลบการโจมตีทั้งหมดได้อย่างแม่นยำใครจะไปคิดว่าคนพิการจะใช้วิธีการดังกล่าวเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกยิงได้ แม้แต่คนธรรมดาก็ทำไม่ได้ด้วยซ้ำเกาต้าหลูไม่แม้แต่จะเห็นสถานการณ์ของฮั่วอวีเฮ่าการยิงด้วยพลังสูงกำลังใกล้เข้ามาแต่เขาก็ไม่สามารถหลบได้เท่าฮั่วอวีเฮ่า เขายิงปืนใหญ่อีกครั้งและการโจมตีครั้งที่สองนี้ก็ปะทะกับการระเบิดพลังสูงที่อยู่ห่างจากเขามากกว่า10 เมตร เสียงระเบิดดังขึ้นสายลมร้อนแรงแผ่กระจายออกมากลืนกินทางเดินแคบๆที่อยู่ด้านหน้าไปกว่า 20 เมตรเกาต้าหลูรีบถอยกลับไปด้วยความหวาดกลัวเขาเพิ่มพลังจิตวิญญาณอย่างรวดเร็วเพื่อต้านทานคลื่นกระแทกอันทรงพลังถึงกระนั้นเขาก็ยังถูกผลักถอยหลังไปชนกับกรอบป้องกันที่อยู่ไม่ไกล นั่นเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ4จริงๆหรือสิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าปืนใหญ่กระแทกที่พุ่งเข้ามานั้นมีประโยชน์ในการป้องกันอยู่บ้าง เนื่องจากคลื่นกระแทกที่รุนแรงของมันสามารถทำให้การโจมตีประเภทต่างๆกลายเป็นกลางได้ในระดับหนึ่งมันมีทั้งแนวโน้มในการโจมตีและแนวป้องกันซึ่งเป็นสาเหตุที่เกาต้าโหลตัดสินใจสร้างปืนใหญ่กระแทกขึ้นมา อย่างไรก็ตามกระสุนพลังงานสูงจากฮั่วอวีเฮ่าก็แข็งแกร่งเกินไปมันจะต้องแข็งแกร่งพอๆกับกระสุนปืนใหญ่พลังงานสูงระดับ 5 อีกด้านหนึ่งฮั่วอวีเฮ่าก็ตกใจเช่นกันกระสุนปืนใหญ่ของเกาต้าหลูถูกเป่าออกจากด้านหลัง สำหรับเขาแล้วคลื่นกระแทกนั้นไม่มีอะไรเลยมันเพียงแค่ผลักดันร่างกายของเขาไปด้านหน้า ด้วยการปกป้องจากพลังวิญญาณของเขาเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบใดๆอย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในตอนที่คลื่นกระแทกซัดมาที่เขาความรู้สึกแปลกๆแผ่ไปทั่วทั้งร่างของเขาเขารู้สึกว่าหัวใจของเขาหยุดเต้นในทันทีทุกอย่างรอบตัวเขาดูเหมือนจะช้าลงและลมหายใจของเขาก็หยุด ด้วยความรู้สึกอึดอัดนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเป็นศพเลย โชคดีที่มันกินเวลาเพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวได้ตามปกติถึงกระนั้นเขาก็ถูกขัดจังหวะในขณะที่เขาพยายามชาร์จปืนใหญ่พลังสูงและต้องปรับพลังวิญญาณของเขาอีกครั้ง เป็นไปได้อย่างไรปืนใหญ่พลังสั่นสะเทือนมีผลเช่นนี้ได้อย่างไรต้องมีบางอย่างผิดปกติ นั่นคือเครื่องมือวิญญาณระดับ5งั้นหรือเกาต้าหลัวถามด้วยสีหน้าตกใจดูเหมือนเขาจะลืมไปแล้วว่าทั้งสองคนยังคงอยู่ในการแข่งขัน ฮั่วอวีเฮ่าส่ายหัวและพูดว่าระดับ4เครื่องมือวิญญาณประเภทโจมตี ระดับ5ไม่สามารถรองรับได้ด้วยรูปแบบก่อตัวเพียงอันเดียวเมื่อกี้เจ้าไม่ได้มองข้าอยู่หรือ แต่ ฮั่วอวีเฮ่ากล่าวงั้นเรามาคุยกันเป็นการส่วนตัวตอนจบการแข่งขันเถอะ ข้าตกลงเกาต้าหลัวยอมรับคำขอของเขาทันทีมือของเขาขยับพร้อมกับปืนใหญ่สั่นสะเทือนที่พุ่งออกมาอีกครั้งแม้ว่าเขาจะประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยอมรับความพ่ายแพ้มีโลหะหายากมากมายอยู่ในความเสี่ยง ฮั่วอวีเฮ่ายิ้มและยกมือขวาขึ้นพร้อมกับยิงปืนใหญ่วิญญาณ อย่างไรก็ตามกระสุนปืนใหญ่ไม่ได้พุ่งผ่านกระสุนปืนใหญ่ในครั้งนี้ ด้วยพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขา มันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะเล็งไปที่การยิงของคู่ต่อสู้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะยิงพลาด กระสุนปืนใหญ่ทั้งสองออกจากกระบอกปืนพร้อมกัน พวกเขายังพบที่จุดศูนย์กลางระหว่างพวกเขาและระเบิดออก ทันใดนั้นประกายไฟที่รุนแรง ก็ทำให้การมองเห็นของพวกเขาพร่ามัว แรงกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวและพลังงานคลื่นกระจายออกมาและโจมตีพวกเขาทั้งคู่ ณ จุดนี้เกาต้าหลูรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในภวังค์ทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาเริ่มพร่ามัว ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังออกมาจากตำแหน่งเดิม เมื่อเขาหันไปโดยไม่รู้ตัวเขาก็ปรับตำแหน่งตัวเอง เมื่อเขายกมือขึ้นอีกครั้งเขาก็ยิงปืนใหญ่อีกครั้ง ด้วยระดับวรยุทธ์ในปัจจุบันเขาใช้เวลาไม่นานในการชาร์จปืนใหญ่ ถึงแม้จะยิงต่อเนื่องไม่ได้ก็ตาม หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เกิดเสียงดังขึ้น ท่ามกลางเสียงกัมปนาทร่างของเกาต้าหลูถูกกระแสไฟฟ้ากลืนกิน เขารู้สึกชาไปทั้งร่างและเกิดการระเบิดที่น่ากลัวจนต้องปวดหัวอย่างหนัก เขายืนนิ่งอยู่บนกำแพงกั้นแห่งหนึ่ง เลือดเหมือนจะหยุดไหล รู้สึกไม่สบายตัวอย่างยิ่ง อยากจะกระอักเลือดออกมาแต่ก็ทำไม่ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ความคิดเดียวกันนี้ผุดขึ้นในใจทุกคน ในสายตาของพวกเขา เกาต้าหลูได้หันหลังกลับครึ่งทางและบินไปทางกรอบป้องกัน หลังจากที่ปืนใหญ่ของเขาปะทะกับปืนใหญ่ที่พุ่งชนของฮั่วอวีเฮ่า เขาอยู่ห่างออกไปเพียง1 เมตร และถูกปืนใหญ่ระเบิดทำให้เขาลอยกระเด็นออกไป เลือดยังคงไหลออกมาจากจมูกและปากของเขา แม้ว่าเขาจะเพิ่มพลังวิญญาณเพื่อป้องกันตัวเองก็ตาม เขาดูน่าสมเพช โชคดีที่มันเป็นเพียงเครื่องมือวิญญาณระดับ 4 หากเป็นระดับ 5 เขาคงจะถูกฆ่าตายไปแล้ว หากเขาไม่ปลดปล่อยทักษะวิญญาณและเครื่องมือวิญญาณอื่นๆเพื่อป้องกันตัวเอง ฮั่วอวีเฮ่ามีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เมื่อเขาเห็นเกาต้าหลูเลื่อนลงไปที่พื้นเขาหันไปหาผู้ตัดสินและพูดว่า ข้าคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินว่าข้าเป็นผู้ชนะ ถ้าข้ายิงอีกครั้งเขาจะต้องตายแน่ๆ ผู้ตัดสินพยักหน้าแม้ว่าสถานการณ์จะแปลกมาก แต่ความแข็งแกร่งของเครื่องมือวิญญาณของฮั่วอวีเฮ่านั้นมีมากกว่าปืนใหญ่ของเกาต้าหลู แต่อย่างไรก็ตามเกาต้าหลูตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองพิการเพื่อที่จะพ่ายแพ้โดยไม่ทราบสาเหตุ เขาคิดว่าเขาไม่มีโอกาสจริงๆหรอ ฮั่วอวีเฮ่าหมุนล้อรถเข็นของเขาแล้วกลิ้งไปมาต่อหน้าเกาต้าหลู เขายิ้มและถามว่าพี่เกาเป็นอะไรไหม เจอกันตอนต่อไปนะเพื่อน